สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพามา ขัดอันล้อแม็กนะครับ แบบว่า บ่ต้อง ที่ว่ามันขัดบ่ออกนะครับ เนี่ยผ่าเช็ดก็เช็ดบ่ออกนะครับครับ มันมีวิธีแก้นะครับ นี่ครับน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับเอายี่ห้อใดก็ได้นะครับ นี่ครับเขาฉีดไปจริงๆครับนี่ครับ ฉีดหมดล้อเลยครับเชื่อมันขัดชื่อว่าขัดบ่ออกครับ ครับ ปล่อยไป จักหน่อยนึงครับ เราห้องกับผ่ามาเช็ดมาขัดมาอย่างนะครับ นี่ครับเขาก็ พอได้ที่แล้วเขาก็ขัดออกนะครับ นะครับ ก็ออกเลยครับนะครับ นะครับ นะครับขัดมาสิออกง่ายครับบ่ได้เปลียงแห้งนะครับ ครับ ต้นทุนก็บ่แพงนะครับบ่ได้ซื้อน้ำยาดีๆมาขัดนะครับเอา น้ำยาล้างห้องน้ำขัดก็ได้นะครับ ให้มันเงามันงามแบบว่าพวกซุ้มถือ อันน้ำมันถือ ขี้ตมถืออหย่างนะครับนะครับเนี่ยออกดีนะครับนะครับ บ่ต้องซื้อน้ำยานะครับน้ำยา ผสมราคาแพงนะครับ เขาก็ซื้อต้นทุน22 บาทก็ได้นะครับ มองได้ เบื้องนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ครับเป็นคราบดำๆนะครับอันนี้มันบ่ถือนะครับผมเอานี่ลองเบิ้งครับ มันหูบออกนะครับนี่ครับ มือยังหูบออกนะครับ น้ำยาฉีดเข้าไปครับนี่ครับ เขาเอาผ่าเสร็จเลยนะครับ ออกเลยครับนี่ครับ มันมืดหน่อยครับตัวท้ายย้อนแสงนะครับ ก็ออกดีนะครับนะครับ นะครับเหลี่ยมม่วงๆครับ นะครับ เอาน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ นี่ครับ ขัดออกเหลี่ยมดีนะครับ เอาครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดไลค์ผมนะครับสวัสดีครับ